สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านเลยนะครับนะครับ มื้อนี้นะครับ ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผมนะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ สวนปาล์มนะครับร่มรื่นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับมื้อนี้ครับแดดบ่มีนะครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับหนุ่มน้ำมนต์สิพามา กินข้าวปลานะครับพี่น้องมากินข้าวปลาตึกแหนะครับ ตึกแหเดือน 8ตึกแหเดือน 8ครับพี่น้องครับ มาหือน้องครับหือน้องตึกแหนะครับ สีมันบ่มันนะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับผม
โอ้เห็นแล้วตัวนี่
ฮือครับมื้อนี้ฮือน้องครับบ้านนี้ฮือน้อง ครับ กักดางครับกักดางฮือน้อง ตึกแหครับตึกแห
ยังเราหันหน้าเอาลงมาตึกมาหือ
ตึกแหครับตึกแห พามาตึกแหกินข้าวปลาครับมื้อนี้ นะครับ อาทิตย์สุดท้ายของสิ้นเดือนนะครับผมนะครับ อาทิตย์สุดท้ายสิ้นเดือนแล้วครับ งานบ่มีครับ มีอยู่แต่ว่ามา เปิดหูเปิดตาครับมื้อนี้ครับคลายเครียดไปในตัวนะครับผม
เอ๊ะเอาผ้าคอยในทั้งหมดครับ
คลายเครียดไปในตัวครับมาเบิ่งบรรยากาศ อ่ะ พ่อใหญ่ทุยกับพ่อเฮ็ดอีหยังได้หั่นพ่อใหญ่เสียสีฟ้าๆนั่นครับ หาแต่บักหอย หมูกับผ้าหื้อเพิ่นหาบักหอยได้ครับนั่น โอ้ย บ้านเพิ่นอึดบักหอยกินนะครับพี่น้องนะเพิ่นมาหาอยู่ดงพี่นะครับผม นะครับ ฟางแต่บักหอยนะครับ หอยสลีหอยปังหลายครับผมนะครับหลายเลยนะครับผม มันบ่เลี้ยวก่อนผมดอก ครับ กากดางนะครับกากดางครับตึกอยู่ในห้วยนะครับผมตึกอยู่ในห้วยนะครับ เบิ่งสิมีปลาหยังครับนะครับ มีปลาหยังนะครับจังไปเบิ่งน้ำกันนะครับผม ครับมีเรือนะครับผม บรรยากาศนะครับรอบๆนะครับผม บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นนะครับผม
ก่อนในกี้จังกึ่งเมื่อนี่เกิน
ร่มรื่นนะครับ ตึกว่าหลายคนนะครับแต่ว่ากัก หลายอยู่ครับตึกเบิดมือครับวันนี้ นะครับผมตอนนี้ก็ฮือเนี้ยฮือ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับฮือ เนี้ยป้องขึ้นเรียบร้อยครับผมนะ ทำการตึกแล้วครับป่านนี้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ โอ้ฮือเนี้ยเมื่อยครับพี่น้องเมื่อย ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ส่วนครับวัยรุ่นเขานะครับ จอบบอนครับจอบบอนยาบอนยาจอบว่านเลย
ไอ้ขึ้น
ถอนให้ดีตัว
ไปยัง
เอาแม่ โอ้ยขี้ดินพังลงมาแต่ฟัง บ่แม่นพังมันบ่ได้เนินบ่ได้ค่อย
เอามาเลยนี่
สั้นห่วย
เดะ
เฮ้ยยัง
เดะเอามาเลย
เออว่านเอา
มีแต่แหนพุ่น
ได้ปะ
ได้จังได
เบิ่งปลาบอนครับ มามื้อนี้กับมาน้ำกัน
18 คน
6 คนครับมื้อนี้ มาน้ำกัน6 คน
ตายจะปะตอง
มาหากินข้าวปลานะครับพี่น้องมื้อนี้หากินข้าวปลา ย่านบ่เลี้ยวบักหอยอยู่ ยกถุงบักหอยให้เบิ่งแน่นั่น
โอ้นี่นี่นี่ อะไรนี่
มึงก็ว่าหวานสิบอกกูให้หยัง
ว่าจิว่าอู้จิว่านี่หยังเนี่ยพื้นทอกระดุง
หน้ามาสิมั่ว
ฮะ
นี่พ่อใหญ่มา มันมาสิเอามาได้ เอาผมมาบ่ได้
เอาเรือไปเอา
อยู่ไสล่ะเรือเฮา
นี่เด้นี่ นี่
มาหอยหน่อยนี่พ่อปน
บ่ว่าแต่ปนแล้วบูดมันแล้วปน <laughs> เดี๋ยวว่าเน่าบ่มีได้หน่วยใหญ่ปานนี่
ใส่บุกพริกได้หลายพร้อมบ่ร้าน
แม่นแล้วครับ
หนาวแม่
เฮ็ดอีหยังอยู่
ใส่แหหน่อย
จัดไปจัดไป
อาการหนัก
บักหำไปแล้วบักหำไปแล้ว
แหหน่อยคือบ้านนี่
คนอาการหนักก็จะมีถุย
บ่อนอยู่ทางนั้น
ยังบ่ทันได้ครับ มันก็หือแล้วครับพี่น้องก็หือแล้ว ได้แต่บักหอยครับบักหอยหลาย
วันฟ้าวัน
มันน้ำมันตอง บอน
ตัวไปยืนอยู่หม่องตอมันบ่อนเนาะ
บ่อยู่ให้เบิ่งปานนี้
เอาแม่เอาแม่กี้เอาแม่คืนแล้วนะทั้งนานั่น เอาแม่สองสามบันมุนสามบันแล้วนั่น ดึก
3 4พุ่น นี่ เออเฮียบ่ใหญ่นั่นจังดี 3 4พุ่น ตุ่มเชื่อบ้านแล้วก็ตุ่มบ่เลยเฮียบ่ใหญ่นั่น
โอ้ย วานโลดกี้ วานโลด
เป็นฮากไม้
มันเข้าข้าง พี่ ตัวหนึ่ง
มันบ่อน
โอ้ย บักหำบ่น่าไปเลยว่ะ
บ่แม่น คนละฮาก ย่างมาอีก บาดมึงบานขึ้นเสียงทางเหนือจักหน่อยเด้อ มันเป็นฮากลำมา กูมุดลง
เอาละแม่ ตัวนั้น ทุย
เอาแม่พ่อใหญ่ทุย
มาสร้างบ่อยากแท้
มันเที่ยงแล้วเด้อีนี่
เจ้าคือบ่ว่า
อุ้ย ไผจะจ้าทำนี่ หำ หำ
ไอ้ตาตัวขึ้นยืนสูงๆ แรงสิแตก
แม่นให้ไปมัน
แม่นแล้วมันหยุ่น
แม่นนี่เนาะ อีหน้าดัง
ย่างมาใส่รถหำ ย่างมาใส่ไว้ เดี๋ยวอ้ายไปงมไป ว่านก็บ่ถึง บึ้นบึ้นขึ้นเลย พี่ เข้าเงา มันเข้าเงาไม้นี่พ่อ
นั่น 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 นั่น
ปูน ตองไง
ไปเฮ็ดเด้ นั่งเด้
แต่ว่ามันบ่ถนัดเด้
ตรงปากเด้
พ่อใหญ่สาดมาพี้โลดนี่ มองหน้าอีพ่อพี้ อยู่นี่ล่ะปลา อุ้ย ปลาตองไงครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับผม
อุ้ย ปลา
ปูน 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 พี่น้อง ปูน ครับ ก้อยเที่ยงครับ ก้อยเที่ยงนะครับ โอ้ย แม่ละ 200,000 เหมือนครับพี่น้อง ปลาตอง เกือบเบอร์ 12 ผู้ทำการเอาไปก้อยครับ บาดนี้นะครับ ก้อยครับ ผู้ลงหนองผู้ตึกก็มีครับ แต่ว่าผู้ไปเฮ็ดอาหารก็เฮ็ดเสบียงก็ไปครับ บาดนี้ ฝากครับ ลาบปลาตองครับพี่น้อง ครับ
เจอนั่น ออกสองน้อย แล้วก็เลขลาวอีก
มัน
เอาบ่มา มันใช่เขาซื้อจักคน ลงก็บ่ซื้อ ถามมันมีบ่ให้ละมีคนไป เลข 05 ทั้งใต้ 50 เต้นขึ้นเต้นลงอยู่ บัดแล้วบัด ข้างบนก็ออก 06 60 ข้างล่างก็ออก 40 04 ว่าหันนี่ได้เว้าอยู่เด้นี่
เอาไปใส่หมูแดงครับบาทนี้
จะคิดหยังดอกว่าซั่นว่า
นะครับ เอาไปคั่นใส่หมูแดงนะครับผมนะครับ
บัดมื้อคืนได้33อยู่เด้มื้อคืน
ทำการนะครับ หาหมูแดงนะครับพี่น้องนะครับ เราหาหมูแดง ใส่ก้อยปลาครับบาทนี้ ครับ ก้อยปลาตองครับ เราหาหมูแดงครับ ครับพี่พ่อ ยางมาไกลแล้วครับบ่ทันเห็นอยู่นะครับหมูแดง ข้างห้วยข้างห้องนี่แหละครับหมูแดง จักสีเห็นบ่ เห็นนะครับห้างหนึ่งครับ หมูแดงใส่ครับพี่น้องครับ เอาเบียดห้างหมูแดงใส่นะครับ ห้างหมูใหญ่ครับหมูแดงแถวนี้นะครับ ห้างน้อยๆครับ เฮ็ดซีครับผม แดงกับบ่ร้ายครับไปมองไม่ครับ ท่านได้ร้ายครับ แดงกัดครับพี่น้อง แดงกัด โอ้มากัดเจ็บแน่นอนพี่น้อง แม่เป้งครับพี่น้อง แดงห้างนี้ไม่แต่แม่เป้งครับ
ไม่ได้ตาเท่านั้น
ต้มครับต้มหัวปลาครับพี่น้อง
เบิดแหน
ต้มหัวปลาครับ
โอ้ยอย่าเฮ็ดไปทุกทิศแดนนั่นล่ะ เฮ็ดไปให้ผู้ใดเบิ่งก่อนเย็น
ก้อยปลาครับ
ฮะ
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ
โอ้ยนอน
ก้อยครับก้อย กำลังทำการคนนะครับผม คนครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับ วิถีอีสานนะครับผม วิถีอีสานกินแบบบ้านๆนะครับผมนะครับกินแบบนี้แซ่บนะครับผม
โอ้ลืมซอยพริก ว่าเนี่ยซอยพริกเลย ต้องซอยพริกใส่ด้วย
วิถีอีสานนะครับผม ก้อยแบบผงๆนะครับก้อยแบบ ผงวานก้อยกับปลอมหมดนะครับผม แซ่บครับนะครับไปกินกันเลยครับผม
อย่าคุย
เราใส่ความสามารถไป
เออมาบ่นี่เนี่ยบ่เสียเปรียบ
ครับ ครับพี่น้องครับมากินข้าวนะครับบานนี้ นะครับ มากินข้าวน้ำกันครับข้าวบ่ายนะครับบ่แม่นข้าวเที่ยงนะครับผมนะครับ กินข้าวบ่ายน้ำกันนะครับพี่น้องนะครับ
แม่นกับตีนี่วะ
มีแตะก้นแซ่บๆครับช่วงบ่ายนี่ก็
นี่นะเอาไข่
บรรยากาศ
จู
ร่มรื่นครับร่มรื่น
โอ้ยเขาจะว่าเจ้าภาพของผมเขาสิมาสิว่าเฮ็ด
ใต้ห่มสวนปาล์มนะครับเนาะมาเล่นมาเยี่ยมนะมายามพ่อใหญ่นะครับ
เออเนี่ย เขายังเอาเรามาผมบ่กิน
นะครับ นะครับ
เขายังบ่มาบ่ถามหา
มาหาปลาก้อยนะครับผม
กูเอาน้ำปลามานำน้ำปลาน้ำปลา
ก้อยเที่ยงนะครับพี่น้อง
ไปเองก็ได้
ไปเอาเลย
ก้อยเที่ยงนะครับ
มึงจะถ่ายกูนำเด้อ
กวนนั้นคันมันเบิดก็เอากวนใหม่เบิดกูซื้อมาไว้เป็นลัง
กูสาวสิเห็นกูเขาเรียกว่ากูเป็นเอด
กินคำยังไง
พุ่น
พริกเราพอดีกิน
โผล่ๆให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
มันคือบอกพริกบอกคำจริง เขากินเบิดหน่วยหนึงมันบ่เป็นจังได
บ่แม่นทุนตอนนั้นมันสารเคมีตัวนี้มันปลอดสารนี่
ไม่ทำหรอ
แม่น
มันบ่
มากินเขาละ
ออกห่อนปาก
นะกินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้อง
คำเดียว
กะเฮ็ดแบบเพิ่นเฮ็ดมาส่งหนูล่ะพ่อใหญ่
มา
ครับกะเฮ็ดพี่น้องเบิ่งทั่วโลกเบิ่งในทั่วโลก เบิ่งหารายได้ มันมีรายได้เขาอีกสองทางเด้
ผมหูอยู่
ครับมันมีรายได้อยู่
บินแล้วก็บินต่อ
ครับ <laughs> มีอยากกับบินต่อ
เฮ้ยเห็นเอาปลาดุก จ้อยนะ
เขาไทยคือบ่ขุมมา
พี่ปลูกจ่อย
สองตัวนี่ยังบ่ซ้ำเอาขึ้นโตขึ้นบ่หันนี่
แซ่บบ่หำ แซ่บไปยิ้มนี่แหละยิ้มเลย
เอาซะหา
นี่บ่
บ่ได้ว่าหยังดอก
แซ่บไปยิ้มให้พี่น้องมึงจิจ้ะ
มามันขาดยัง เราบ่ได้กินเทื่อดอก
กูว่า
คันแต่ข้าได้
งานจะบอกดิ
YouTube อยู่หั่น
ไอ้น้องบ่เห็นกูหันหลังให้
กูว่า อยู่ทางนั้น สู่โตมันบ่อนเพราะยังเหลี่ยมมันบ่ได้โต
ผมพอปะ
อืม
มึงวันนี่
นี่กระเทียมนี่
อีหลีตัวนี้ใหญ่อีหลี
เบื้องระบอก
เออโอ้ย
พ่อว่าเนาะ
ไปเอาขึ้นแล้ว
เฮาอุตส่าห์กลัวให้ได้หมอนี่
เอาแหเอาปลาขึ้น
นี่
โอเคนะ
ถือใจอยู่บ่นี่
พี่ผู้ใดกลัว
มันไม่เอาไปลุกอยู่หันบ่
กลัวผมกลัวให้มันบ่กินดิบ
ไปน้องกูก็ได้
กินในแนวเดียวดิบบ่ซั่น
มันบ่มี
เอ้ ย
<laughs> ถือใจอยู่บ่ว่าไง <laughs> กินแต่แนวเดียว
บ่เฮาก็เอาอยู่นั่นที่ปีข้าง
มึงอย่าให้พ่อตุ้ยหลายพี่
เอาพอ
เออให้พ่อซะก่อนอย่าให้พ่อตุ้ยขึ้นหลายปานไหน
ให้พอซะก่อน
บ่เฮ้ยหันหลายไปกูบ่
เออ
นี่
นะ
ยังลงน้ำมวน
ได้บ่ได้ไปทางได้บัดกูบ่ได้หัวซาได้ปากกูบ่ใหญ่ได้ถัง
น่ะ ปลาเบิดเนาะ
เบอร์นี่นี่แหละตุ้ย กูบ่กินนี่อยู่ถัง
ต้องอย่าปลาบูยังผสมซอกสูง
ถังอยู่ใช้บานถัง
ปลาบูไง
ได้ห้องน้ำ
อืม
นี่จะ
ก็ทำเมื่อก็ว่า นั่นล่ะ
เมาแล้วลงน้ำเนี่ย
พอจะเหลียวแล้วเลี้ยงเห็นแล้วตัวอยากคุยใส่แล้ว
บัดทาเมื่อเฮาก็บ่เอาหั่นล่ะ
เอามัวมึง เสียง
ว่าคือเฮือนเรา แม่นถึงมูกันน้ำก็ได้
บางครั้งมันบ่ปากเลยมันหิวเข่าวแห้ง มึงว่าเศร้ากินลูกชิ้นแล้วป่ะ บุญทองแล้ว
แต่ว่าตัวแปลกบ่ทุย ปลาบ้านอันนี้ บ่อนไหนหน่อย
ไปใส่ขี่รถไปยังหัน
เสียเป็นตายเป็นตัวใหญ่ปลาตอง
เดี๋ยวค่ะ
โอ้
ไหม
โหจนจะขี่รถแบบไกลหนึ่ง
ตัวใหญ่อยู่เด้
แปลกบ่ ฮะ
อยู่ท้ายไร่พุ่น
ตัวใหญ่ดีอยู่
บ่แล้วมันบ่อนน้อยๆนี่ครับ แต่มันกลายเป็นตัวใหญ่ แปลกบ่
ได้บ่ซ้ำปะตองไกลได้บ่
บ่ถึงดอก มีรุ่นน้องมัน
มึงอุตส่าห์คุ้มมันยังเหลือมเป้ากิน ยังไป
บ่ได้กินอยู่
ยังไปอีก
ป่านนั้นยังสิบ่พากันไปเอาอีกอยู่เด้อเนี่ย
อยากไปเอาสิตายวะไอ้ขาด
อย่าเฮ็ดเลยเนี่ย
พ่วงข้างนะ
เฮ้ย อย่าเฮ็ดเลยเนี่ย
พ่วงข้าง
มาเฮ็ดให้เบิดก็เฮ็ดให้เบิดเด้
ที่ไหนบ่ได้
ใจรักให้ได้พวกนี่
เศร้าเนี่ยชาตินี้ก็บ่เอาแล้วคือเก่าแล้ว
ชาติหน้าเขาจะกินไหมเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น โอ้ยเฮ็ดแต่เนี่ย
ประจำแล้วนี่
ฮักแข่งกันนั่นล่ะลูกหลาน
เขาบ่ต้องฮักแข่งกัน ถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งตายไปแบบเขาว่าฮักแข่งได้ดีบ่คันฮักแข่งดีตายไปนำกันที่เขาจะว่า มันมีหลายคนแล้วเนี่ยตัวนี้ยังว่าเขาจะฮักแข่งกัน
วันนี้
เขาบอกหลายเทื่อแล้วยังว่า
หนีแน่หนีแน่หนีแน่
เขาบอกเมื่อกี้เขา
เขาบอกไอ้เหี้ยเลยเขาบาดเนี่ย ว่าเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงหมู่
ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ
ลูกฮักลูกแพง
ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผมนะครับ
นั่น
ขอลาไปก่อนนะครับผม
แต่ว่ามันน่าได้กิน
สำหรับมื้อนี้นะครับ หาคลิปดีๆนะครับมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมนะครับ แล้วก็
โอ้ย
แล้วก็เบิ่งแล้วก็นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะครับ มื้อนี้ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผมนะครับ ขอคำว่าสวัสดีครับนะครับผม